ว้าว สวยมากทุกคน ปีนี้จัดอลังการมากครับผม สวยจริง ๆ นี่ครับผม อย่าหลงเข้ามาที่นะครับผม ถ้าถ้าเข้ามาเลยแบบเหมือนวาร์ปมาอยู่อีก สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าช็อป Dior นะครับผม คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดู อุโมงค์ทางเชื่อมนะครับผม ระหว่าง เซ็นทรัลเอมบาสซีกับเซ็นทรัลชิลมนะทุกคน เขาจะแบบมีการแบบตกแต่งนะครับผม ให้เข้ากับเทศกาลอย่าง เดี๋ยว อีกไม่นานทุกคนประมาณ เดือนอีกเดือนกว่าๆนะครับผมก็จะ เป็นเทศกาลคริสต์มาสนะครับผม แล้วก็จุดนั้นน่ะเมื่อปีก่อนนะทุกคนผมพาทุกคน ไปดูโอ้โหบอกเลยว่าสวยงามอลังการมากนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันทุกคนว่าจะ เป็นยังไงนะครับผมปีนี้ จุดนี้ก็จะเป็นหน้าช็อป Dior นะครับ สวยเลย ผมจะเข้าทาง ตรงทางเชื่อมเลยนะครับผมซึ่ง ทางเชื่อมนี้ เขาจะทำเชื่อมกัน นะครับผมระหว่างเซ็นทรัลเอมบาสซีกับเซ็นทรัลชิลมนะครับผม คือ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนนะครับผม สะดวกสะดวกมา อ่าห้างไหนก็ได้นะครับผมแต่ว่ามันสามารถเชื่อมกันได้แบบเนี้ย นะครับผม จุดนี้นะครับผมที่เขา มีการตกแต่งนะครับผม เดี๋ยวผม หาทางเข้าก่อนครับ ผมจะเข้าฝั่ง Central Embassy นะครับผม ห้างห้างหรูครับ จุดนี้เลย ผมจะตัดเข้าตรงนี้เลยนะครับผมเพื่อแบบ เป็นความสะดวกนะครับผมถ้าพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนจะมานะครับผม ให้เข้าจุดนี้จะแบบสะดวกสุดๆนะครับผมไม่ต้องแบบไปเดินหา ทางเข้าหรือว่าทางเชื่อมอ่ะโดนนี่ ถ้าเห็นอุโมงค์แบบนี้นะครับผมอุโมงค์ทางเชื่อมแบบนี้ก็ เดินตามมาได้เลยนะครับ จุดนี้ก็จะมีบันไดเลื่อนนะครับผม บันไดเลื่อนเล็กๆเนี่ยทุกคน อ่า ต้องบอกเลยว่าห้างสองห้างนี้แบบ ขายของแบรนด์เนมทุกคนนะครับผม อันที่จริงหลายๆห้างเขาขายของแบรนด์เนมนะแต่ว่าสองห้างนี้แบบพิเศษเลยทุกคนการจัดหน้าร้านนะครับผมหลายๆอย่างนะคือแบบต่างจากห้างอื่นเลยนะครับผม เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันว่าปีนี้จะอลังการขนาดไหนนะครับผมเพราะว่า ถ้าแบบเราเดินนะครับผม เดินขึ้นเดินเดินลงทุกคนก็จะมีผู้คนแบบ ถ่ายรูปกันเยอะมากๆนะครับ ถึงแล้วทุกคนนี่ อุโมงค์ อุโมงค์คริสต์มาสนะครับผมปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ทางเชื่อมระหว่างเซ็นทรัลเอมบาสซีกับเซ็นทรัลชิดลมทุกคนเนี่ย ถึงแล้วระยิบระยับเลยทุกคน ใครมาก็ต้องถ่ายรูป นะครับ สวยจริง เดี๋ยวผมจะเดิน มาจากจุดนู้นนะครับผม ว้าวสวยมากทุกคน ปีนี้จัดอลังการมากครับผม สวยจริงๆนี่ครับผม อย่าหลงเข้ามาที่นะครับผมถ้าถ้าเข้ามาแบบเหมือนวาร์ปมาอยู่อีกเหมือนมาอยู่แบบท่ามท่ามกลางเทศกาล คริสต์มาสนะครับผม สวยจริงๆช่วงนี้คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมพอยืน ถ่ายรูปได้ ผมเดี๋ยวผมจะลงไปแล้วก็ขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับ สวยจริงๆทุกคน ใครยังไม่เคยมาก็มาถ่ายรูปได้นะครับ สุดจริงๆ ทำถึงมาก ตอนนี้ผมมาถึงห้างเซ็นทรัลชิดลมแล้วนะครับผมจุดนี้ก็จะมีผู้คนถ่ายรูปเยอะเลย อ๋อสวยมาก เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นอีก หนึ่งรอบนะครับผมมาดูกันฝั่งเซ็นทรัลชิดลม อ่ามุม มุมนี้เราก็จะมองเห็น มองเห็นช็อป Dior นิดนึงนะครับผม ครับ Funny Little Mess เดี๋ยว เราเดินขึ้นไปอีกหนึ่งรอบนะครับผม จุดนี้เขาเขียนบอกว่า อันตรายนะครับผม ครับคือไฟระยิบระยับเลยทุกคน ดู พื้น พื้นทางเดินทุกคนก็จะเป็นรูป ดาว รูปดาวที่เป็นหลายๆแฉกแบบนี้ทุกคนแล้วก็เป็นวง วงกลมนะครับ นี่ครับผมสายสายคอนเทนต์นะครับผม คือห้ามพลาดนะครับจุดนี้ห้ามพลาดเลย ขึ้นมาอีกหนึ่งรอบแล้วนะครับผม คือสวยจริง สวยสุดๆ นี่ครับ ตามทางเดินนะครับผมสองฝั่งเขาก็จะติดไว้แบบนี้นะครับผมว่า อ่าระวังอันตรายนะครับผมจาก กระแสไฟฟ้าห้ามสัมผัส นะครับผมมันจะมีสายไฟเนี่ย เล็กๆนี่ทุกคน เพราะว่าเขาจะต่อไฟมาเพื่อ อ่าให้ความ ให้แสงส่องสว่างนะครับผม เนี่ยครับแสงแบบนี้นะครับผมกระพริบกระพริบอยู่นะครับ ก็ถือว่า สวยงาม อลังการดีนะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวเรามาดู มุมสูงนะครับผม อู้ทุกคนเนี่ย มุมนี้ก็สวยนะครับ นะครับข้างล่างเป็นถนนเพลินจิตนะครับผมถนนเพลินจิต สถานีรถไฟฟ้านะครับผมเห็นรถไฟฟ้าวิ่งมาเลยทุกคนตอนนี้ อ่าแล้วทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้า พี พี เอฟ ซี นะครับผมอยากจะมาที่นี่นะครับผมนะ มาสัมผัสความสวยงามความอลังการนะครับผมของ อุโมงค์ทางเชื่อมนะครับผมระหว่าง เซ็นทรัลเอ็มบาสซีกับเซ็นทรัลชิดลมนะครับผม เขาจะจัดอืมเมื่อเมื่อปีก่อนนะผมก็มานะผมมาถ่ายอยู่ทุกคน คือเมื่อวันก่อนนะมี พี พี เอฟ ซี นะ ถามผมว่า จุดนี้คือจุดไหนนะครับผม น่าจะเป็นคอมเมนต์คลิปเก่านะครับผมเพราะว่ามันน่าจะเร่งขึ้นมาแหละเพราะว่ามันใกล้จะถึง อ่าเทศกาลคริสต์มาสนะทุกคนมันก็จะเร่งเข้ามานะครับผมซึ่งปีนี้ เขาจัดอีกนะครับผมซึ่งผมตอบกับพี่เขาว่าผมไม่แน่ใจว่าปีนี้เขาจะจัดไหมแต่ปีนี้เขาจัดนะครับผม พี พี เอฟ ซี ก็สามารถมาถ่ายรูปได้นะครับผม ถ้าแบบมาแบบชิลๆเลยทุกคน มาทาง บี ที เอส นะครับผมให้ลงสถานีชิดลมทุกคนแล้วก็ เข้าทางห้างก็ได้นะครับผมหรือว่าหรือว่าจะเดินขึ้นมาจุดนี้เลยทุกคนจะง่ายเลยทุกคนจะถึงเลยนะครับผม ครับบรรยากาศ เซ็นทรัลเอ็มบาสซีทุกคนจุดนี้ สวยมากครับผม สวยงามทันสมัยนะครับผม เอาล่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ